สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีคำถามมาเรื่องเกี่ยวกับ expire date นะคะ ว่าเขาต้องการที่จะหาค่าของ expire date ว่าเป็นกี่วัน กี่เดือน กี่ปี อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนะคะ เราก็จะมาหาค่า expire date กันนะคะ เมื่อเทียบกันกับค่าของ today นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ โดยที่จะใช้เป็นสูตรของ DAX ที่เป็น today ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปเทียบกับอีกคอลัมน์หนึ่ง ถ้าเรามีอีกคอลัมน์หนึ่งเป็น date เหมือนกันก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็สามารถปรับสูตรได้ โดยตัวอย่างนะคะ เราจะเป็น expire date นะคะ เทียบกับ today นะคะ เพื่อหาค่าระหว่าง expire date กับ today นะคะ ว่ามีระยะเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ โดยที่ข้อควรระวังนะคะ ก็คือ expire date นะคะ ตัวที่จะมาใช้สูตร DAX ตัวนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นคอลัมน์ที่เป็น date เหมือนเหมือนกันเท่านั้นนะคะ ถ้า import ข้อมูลเข้ามานะคะ ให้ระวังว่าค่าที่ import เข้ามาจะเป็นค่า text นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องเช็คตลอดนะคะ อย่างเช่นตัว expire date นะคะ ถ้าเราเมาส์ไปคลิกที่คอลัมน์นะคะ ตัวนี้นะคะต้องเป็น data type ที่เป็น date เท่านั้นนะคะ คอลัมน์ today ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น today ใช่ไหมคะ ซึ่งค่าเขาก็คือ data type ที่เป็น date อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ กลับมาที่สูตรของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะรู้เป็นปีนะคะ ก็คือระหว่าง expire date กับ today เนี่ยห่างกันกี่ปีนะคะ เราก็จะสามารถใช้สูตรที่ชื่อว่า date diff ได้นะคะ ตัว date diff นะคะ ก็คือจะเป็นค่าที่หานะคะ เป็นสูตร DAX ที่หาความแตกต่างระหว่างตัวของ expire ตัว date ที่หนึ่งกับตัว date ที่สองนะคะ และจะ return ค่ามาเป็นค่า integer นะคะ หรือค่าตัวเลขนั่นเองนะคะ โดยตัวสูตร date diff นะคะ เขาก็จะใส่ค่าที่หนึ่งกับค่าที่สองนะคะ แล้วก็คอมมานะคะ ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่าจะให้ return ค่าเป็นปี หรือว่าเดือน หรือว่า day นั่นเองนะคะ ถ้าเราใส่ and year แบบนี้เข้าไปนะคะ มันก็คือจะ return ค่านี้นะคะ เป็นหนึ่งปีแบบนี้มาให้นะคะ type ของมันก็คือจะกลายเป็น text นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอา and year ตัวนี้นะคะ เราเอาออกนะคะ เขาก็จะ return ค่าเป็น number มาให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะสามารถไปคำนวณต่อได้นะคะ อ่ะแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็น age month นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ใช้สูตรเดียวกัน แล้วก็ตามด้วยตัว month นะเท่านั้นเองนะคะ date diff นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ age day นะคะ ก็คือจะ return ค่าเป็นจำนวนวันให้เรา สังเกตว่าตัวนี้นะคะจะไม่ใส่ตัว and ที่เป็น day ให้นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเอาค่าที่เป็นตัวเลขนะคะ ไปคำนวณนะคะ เพื่อที่จะหาค่าต่อไป ก็คือค่าที่ return ออกมาเป็นจำนวนปีจำนวนเดือน แล้วก็จำนวนวันให้เรานะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะ ในแต่ละ เรื่องของการคำนวณกันดีกว่านะคะ เราจะ new column ขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราต้องการอ่า year เอ็ม ดี นะคะ สมมุติว่าเราใส่หนึ่งเข้าไปนะคะ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับตัวที่มีอยู่แล้วนะคะ สูตรที่เราต้องทำอันดับแรกนะคะ เราใช้คำสั่ง divide นะคะ ก็คือการหารนั่นเองนะคะ หารค่านะคะ ตัวของ expire date นะคะอ่าขอโทษค่ะ หารค่าของตัว age date นะคะ เนื่องจากว่าเราคำนวณมาเป็นจำนวนวันเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราหารด้วยค่าอะไรนะคะ ก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็คือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ค่านี้มานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่า โอเค สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ พอได้ค่าออกมาแล้วนะคะ don't summarize นิดนึง ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง แบบนี้นะคะ ซึ่งค่านี้นะคะ มันก็คือจะเป็นหาค่าเป็นปีมาให้เรา แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการค่าที่เป็นปีแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวของสูตรนะคะ ที่ชื่อว่า round down นะคะ เพื่อที่จะหาว่าโดยหมดแล้วเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าเรา round down ลงมานะคะ มันก็จะได้เป็นหนึ่งปีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น สิบสอง ปีแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถ้าเทียบกันนะคะ มันก็จะตรงกับตามที่เราต้องการ จากนั้นนะคะ เราก็ได้เป็นปีมาแล้วนะคะ เราใส่ and นะคะ เราใส่ year ค่ะ แล้วเราก็ใส่ and อีกทีนึงนะคะ เพื่อเชื่อมนะคะ ตัวนี้เข้าด้วยกัน เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาหาค่ามันนะคะ ค่ามันนะคะ เราก็หาโดยการใช้คำสั่ง mod นะคะ หรือว่าเป็นการหาค่าที่อ่าเขาจะ return ตัว remainder นะคะ หลังจากที่หารแล้วนะคะ ก็คือค่าเศษที่เหลือนั่นเองนะคะเราก็ใส่ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวของ age นะคะ ซึ่งเราก็ต้องหามาก่อนว่าตัวนี้นะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ age day หารด้วยตัวของอ่าเศษที่เหลือนะคะ จาก สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเมื่อมอดแล้วนะคะ ก็จะได้สูตรนี้ ก็จะได้ เจ็ดสิบแปด เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาหารด้วยตัวของ สามสิบ อีกทีนึงนะคะ เราก็จะได้เป็น สองจุดหก ใช่ไหมคะ สามจุดหนึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง round down ก็คือปัดเศษลงเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ สอง เดือนแบบนี้นะคะ สิบสอง ปี เก้า เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ and นะคะ เราก็ใส่ month เราก็จะได้ท่อนท่อนนี้มานะคะ หนึ่งปี สอง เดือนนะคะ สุดท้ายหาจำนวนวันใช่ไหมคะ ว่าจำนวนวันทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ เราก็จะใช้ใช้คำสั่ง mod ตัวของอ่า age เหมือนเดิมนะคะ ต้องใส่ and ก่อนค่ะ number เหมือนเดิมนะคะถ้าย้อนกลับไปตรงนี้นะคะ เราใช้ สามสิบ เนี่ย เพื่อที่จะหาเป็นเดือนนะคะ จากเดิมที่หารจาก สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็หาเศษมาก่อน พอหาเศษได้แล้วนะคะ เราก็เอามาหารกับตัวของ สามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือหารเป็นจำนวนเดือน ซึ่งถ้าเป็นเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้สูตรเป็น สามสิบ นะคะ หรือใครจะใช้ สามสิบเอ็ด ก็ได้นะคะ ก็ลองปรับกันดูนะคะ มาที่ตัวสุดท้ายก็คือหาจำนวน day ใช่ไหมคะ ก็จะใช้ mod นะคะ ที่บอกว่าใช้ mod ตัวนี้นะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หา mod อีกทีนึงนะคะ ก็คือพูดง่ายๆเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์นะคะ mod ของตัว สามสิบ อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเดือนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ enter ขึ้นมานะคะ ก็จะได้เป็น สิบแปด วันนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นการเขียนแล้วก็อธิบายสูตรนะคะ ว่าตัวนี้มีที่มาที่ไปแบบไหนนะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะตรงกัน ก็อธิบายคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งก็คือเราต้องหาค่าที่เป็นปีมาก่อนนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็หาค่าที่เป็นเดือนโดยใช้สูตรนี้ และสูตรสุดท้ายนะคะ ก็หาเป็นจำนวนวันนั่นเองนะคะจำนวนวันที่เหลือนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ต้องการหาค่าวันที่นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ช่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ